สวัสดีครับ วันนี้ผม ครับจะมารีวิวเกี่ยวกับการ นะครับ เก็บ รวงผึ้งนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้อง จุดธูปก่อนนะครับหนึ่งดอกนะครับ ทั้งอาจจะเคารพ เจ้าที่เจ้าทางด้วยเนาะตามความเชื่อ และขณะเดียวกันก็ ควันเนี่ยทำให้ผึ้งเนี่ยมัน สงบนะครับ ไม่ แตกตื่นนะครับ มันก็จะอยู่ เฝ้ารังมันนะครับ ควันนี้ต้องเยอะครับมันเยอะมันก็จะสำลัก ดูทิศทางควันมาทางนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็ปักธูป หัวลม หลังจากที่เราปักแล้วนะครับ เราก็ต้อง ตัดด้วยนะฮะอย่างนั้นก็หาที่มันดิน ที่มัน ไม่ไหม้นะครับ เดี๋ยวลืม เรียบร้อย หลังจากนั้นการเปิดนี่ เราเปิดด้านหลังไม่ต้องเปิดด้านหน้านะฮะแล้วด้านหน้าเนี่ยผึ้งมันก็จะนะครับ อาจจะแตกตื่นบินเข้าชนเรานะครับ ขณะเดียวกันผมก็วางผึ้งรังล่อไว้หนึ่งรังนะครับ อันนี้ที่เก่ามันนะครับ เผื่อผึ้งเวลามันไปทำมาหากินกลับมานะมันก็จะได้เข้ารังล่อนะครับรังเนี้ยผมจะใส่ เดี๋ยวผมใส่ตัวอ่อนนะฮะผมก็จะเก็บเอาไว้ ไว้อีกที่หนึ่งนะห่างสักไม่ อย่างน้อย1 กิโลนะครับนี่ผมแต่รังล่อเนี่ยผมจะเอาไปกลับ ไปไว้ที่บ้านนะครับ การเปิดเราก็เปิดดูนะครับ เปิดดูนะครับว่ารังผึ้งเนี่ยเขา แนวไหนนะครับ แนวรังผึ้งนะครับ โอเค โอเค นะครับ รังสวยครับรังนี้ขาวหมดนะครับ ทิศทางคือ นี่ฮะทางเหนือไปใต้มานะเวลาผมเปิดเนี่ยผมก็ต้องเปิดจากเหนือไปใต้นะครับ